สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ Sonic Gamer นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้ Discord เชื่อมกับ Steam นะครับผม โอเคนะครับ พอเราเข้า Discord มาใช่ไหมครับ กดตรงตั้งค่า User Setting นะครับผม จากนั้นกด Connections นะครับผม จากนั้นทำไงครับ กดไปที่ Steam ครับ ก็ต้องใส่รหัสนะครับผม โอเค ถ้าใครจำรหัสSteam username ไม่ได้ครับ ให้ดูตามนี้นะครับผม โอเค กดไปที่ Steam ครับ กดตรง Setting ครับ ตรงนี้ก็จะคือ account name ก็คือ account เลย ก็คือช่องแรกของเรานะครับผมนะก็หากใครจำไม่ได้นะ อ่ะ โอเค ของผมกดมาละ Connected your Steam account to Discord โอเค มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยละ จากนั้นเราก็ไปดูครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยก็เข้ามาละ เราก็สามารถ connect ด้วย Facebook ได้นะครับ Reddit YouTube นะครับผม ก็ชิวๆเป็นวิธีง่ายๆนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับการเข้าเซิร์ฟหลายเซิร์ฟนะครับผม อ่ะก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ใช้ได้ก็กดถูกใจยังไงก็คอมเมนต์นะครับผม อ่ะ สวัสดีครับ